วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จลงพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติณหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัย ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติโอกาสนี้ทรงบาทพระสงฆ์เก้ารูปและทรงประเคนผ้าไตรพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติมีพระประสูติการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีมีน้ำหนัก สองพันหกร้อยแปดสิบ กรัมและในปีนี้ทรงมีพระชันษาสองชันษาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทางด้านร่างกายและจิตใจเนื่องจากทรงได้รับพระกสิรธาราจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระมารดาอย่างใกล้ชิดและได้ทรงเข้าร่วมโครงการจัดการศึกษาและพัฒนาการก่อนระดับปฐมวัยเพื่อเตรียมความพร้อมด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาการอยู่ร่วมกับผู้อื่นการให้และการแบ่งปันส่งผลให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติมีพระอารมณ์ดีและมีพระอัจฉริยภาพสูง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรีทรงปล่อยโคจำนวนหนึ่งคู่เพื่อพระราชทานแก่เกษตรกรจังหวัดนครปฐมสำหรับนำไปเลี้ยงเพื่อประกอบอาชีพพร้อมกันนี้ทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนคืนสู่ธรรมชาติเพื่อบำเพ็ญทานในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันสัตว์น้ำสำหรับทรงปล่อยเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานประกอบด้วยพันปลาไทยจำนวนเก้าชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลาตะพากปลากรายปลาแก้มช้ำปลาหมอไทยปลายี่สกไทยปลากาแดงและปลากาดำจำนวน สามแสนเก้าหมื่น ตัวและเต่าส่วนพระองค์จำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัว ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินกลับวังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจงอดีตรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนข้าราชบริพารในพระองค์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและถวายแจกันดอกไม้เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ
ขอพระราชทานเปิด คุณหญิงปานิสินวัชรพล
เวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณวังสุโขทัยพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา
เข้าเฝ้ารับพระราชทานเปิด คุณหญิงปานิสินวัช
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงปราณีสินวัชรพลพร้อมด้วยคณะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเงินเดือนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิไทยรัฐ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่มีความประพฤติดีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนและได้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์เดิมชื่อโรงเรียนวัดโบสถ์เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนห้าร้อยสิบเก้าคนเป็นโรงเรียนต้นแบบหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งยังได้รับการประเมินคุณภาพการศึกษาในระดับดีมาก เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาได้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนและมีพระประสงค์ที่จะพัฒนาโรงเรียนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติซึ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงรับไว้เป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์และได้พระราชทานนามโรงเรียนใหม่